คำว่าพโยคาวจรก็หมายถึงว่าทั้งพระทั้งมีนทั้งละวาดที่ปฏิบัติพระกรรมฐาน <c oughs> ตอนนี้ไปก็จะขอแนะนําในการเจริญปฏิบัติพระกรรมฐานคําว่ากรรมฐานรวมทั้งสมถะและ,และวิปัสสนาญาณก่อนที่บรรดาทุกท่านจะทําอย่างอื่นทั้งหมดอันดับแรกขอทุกคน จงตั้งใจเอาสร้างความชนะนิวรนให้เกิดขึ้นถือว่าเวลานี้เราจะเป็นผู้ชนะนิวรนเพราะว่านิวรนนี่เป็นตัวสำคัญมากถ้าหากว่าเราไม่สามารถเอาชนะได้สมาธิก็ไม่เกิดคำว่านิวรนตามพระไตรปิฎกท่านแปลว่า เป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลังการเจริญกรรมฐานต้องมีทั้งศีลสมาธิปัญญาพร้อมถ้าหากว่าบางเอื่นไม่ได้วนเข้ามาแทรกใจอย่างใดอย่างหนึ่งเวลานั้นก็ถือว่าเราเป็นคนไร้ปัญญาถ้าไร้ปัญญาสิอย่างเดียวการเจริญสมาธิไม่มีผล ก็อยาขอพูดถึงชื่อนิวรณ์ห้าอย่างให้ทราบนิวรณข้อที่หนึ่งก็คือกร,รมฉันทะที่มีความรู้สึกพอใจในการมรมเช่นรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเป็นนวาทในกข้อที่สอง ก็ได้เกิความจองล้างจองผลานความโกรธความเพียบบาตรก็ที่สามความง่วงที่ที่สี่มีลมฟุ้งส่านเกินไปข้อที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้าอย่างนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัทและพโยคาวาจรทั้งหมดในขณะที่ท่านจะเจริญสมาธิต่ตอไป จงตั้งใจว่าในช่วงที่ทำสมาธินี้เราจะไม่ยอมเป็นทาสของนิวรณ์ทั้งห้าประการแม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่งเราจะไม่ยอมให้นิวรณ์ห้าประการเข้าครอบคอบคุมใจ <c oughs> แต่ทั้งๆท,ท,ที่เราคิดอย่างนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จิตเป็นคบหาสมาคมนิวรณ์มาไหลสงไขกับ มันก็ต้องเผลอก็ไปหานี้บอ์จนได้ถ้าจิตเผลอก็ไปหานี้บอลก็เริ่มต้นภาวนาใหม่ให้ตั้งใจ,จเฉพาะการคำนึงถึงและภาวนาอย่างเดียวการเผลอพลั้งเป็นของธรรมดาบรรดาท่านพทธบริษัทคือต้องมีเผลอถ้าเผลอก็เริ่มต้นใหม่เผลอก็เริ่มต้นใหม่ทำแบบนี้ไม่ชช่าการจะชินจิตจะทรงสมาธิ ต่อไปก็ขอพูดถึงวิธีปฏิบัติเพราะว่าการอธิบายนี้ไม่ใช่หมายถึงเป็นหลักวิชาเป็นแนวปฏิบัติก่อนที่จะทำอย่างอื่นทั้งหมดให้ตั้งใจคิดว่าเวลานี้เราจะเป็นผู้ชนะนิวอนมีความรักเป็นต้นในช่วงนี้เรายังงดความรักลดความโกรธงดความหลับงดความพงุ้างดความสงสัย ตั้งใจเอาชนะแล้วก็ขอชนะโชคราวในเมื่อเรายังตัดนิวรณ์ไม่ได้ระงับโชคขาวเลิกแล้วก็ไปยุ่งกับน,นิวรณ์ต่อไปไปยุ่งความรักก็ได้ความไม่พอใจก็ได้ความพป้งสร้นก็ได้ความหลับก็ได้ความสงสัยก็ได้ตามชอบใจเป็นกฎธรรมดาของใจเริ่มต้นอันดับแรกพรรรดา่านพุทธบริษัท รู้ลมให้ใจเข้าออกก่อนถ้าถึงถามถึงอาการถึงการนั่งหากว่าท่านอยู่คนเดียวให้นั่งหรือนอนตามสบายจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้นั่งทางทั้งท่านไหนก็ตามใจชอบเท่าที่มันสบายจะนั่งกับพื้นไม่ได้จะนั่งก้าอีสบายก็นั่งได้เองนกายก็ได้นั่งตรงก็ได้ รวมความว่าการนั่งการยืนการเดินการนอนไม่จำกัดในเม่อ,อยู่ตามลําพังแต่ว่าถ้าอยู่ในหมู่คณะก็มีความจําเป็นต้องปฏิบัติตามระเบียบเพื่อความเรียบร้อยในเมื่อท่านทรงกําลังใจของท่านดีพอสมควรตามระเบียบคิดว่านั่งอย่างนี้สบายใจละทละนอนอย่างนี้สบายใจละเป็นต้นเมื่อจิตเริ่มสบายอันดับแรก ขอบรนดาท่านพุทธบริษัทเอาจิตเข้าไปรู้ลมให้ใจเข้าออกก่อนอันดับแรกให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกแต่เวลาให้ใจปล่อยลมหายใจตามสบายอย่าบังคับร่างกายอย่า,าจให้ใจแรงให้ใจเบาไปเรื่องของร่างกาย ทำแบบสบายๆให้เครียดก็อย้อนใหม่หายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้อยู่าหายใจออกเอาแค่นี้ก่อนทำจิตให้เป็นสุขถ้าจะภาวนาด้วยก็ให้ภาวนาตามชอบใจคาถาภาวนานี่ไม่บังคับท่านจะภาวนาว่าพุทธโธก็ได้สมมาอรหังก็ได้ สุขโตก็ได้อิติสุขโตก็ได้นมะภาทะก็ได้อะไรก็ได้ตามใจชอบเพราะกรรมฐา,านในพุทธศาสนามีทั้งสี่สิบแบบเฉพาะแบบใหญ่แบบย่อยมีนับเป็นพันแบบเรื่องภาวนาไม่จำกัดแต่ว่าขอแนะนำคำภาวนาว่าพุทโธไว้ก่อนเพื่อความสะดวกจะผู้ปฏิบัติใหม่ คำภาวนาว่าพุทโธสองคำเวลาให้ใจเข้านึกตามว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกตามว่าโธเอาตามนี้นะให้ใจเข้านึกตามว่าพุทให้ใจออกนึกตามว่าโธแต่ก็จงอย่าบังคับร่างกายลมไายใจจะยาวจะแรงจะเบาจะสั้นไปเป็นเรื่องของลมหายใจ ในเมื่อให้ใจภาวนาว่าพุโทโธพรอมลงใ,ใจเขาออกพอสบายๆเพราอจิตเป็นสุขเวลาทําฌานไม่ต้องลึกนักไม่ต้องมุ่งเอาฌานหนักเพราะว่าถ้ามุ่งเอาฌานหนักแล้วก็จะเกิดความหนักใจมวดยุยงกับฌานอย่างเดียวความจริงไม่ต้องสนใจมากเอาแค่จิตเป็นสุขปล่อยใจสบายก่อนกรรมาฐานนี่มีสองแบบ อารมณ์ทรงตัวกับอารมณ์คิดการรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกกับภาวนาตามไปอารมณ์ทรงตัวอีอย่างหนึ่งการตัดกิเลสเป็นอารมณ์อารมณ์คิดอารมณ์ทรงตัวธรรมจิตมีกําลังฟังไปก่อนให้ใจเข้านึก,กว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทพอเริ่มจิตเป็นสุขถ้าจิตยังไม่ประสบก็ยังไม่ต้องเลิก รู้ลงเข้ารู้ลงออกเรื่อยไปถ้าเริ่มจิตเป็นสุขพอสบายตามสมควรอย่าลืมนะถ้าติดจิตยังไม่เป็นสุขไม่ต้องเลิกหรือถ้าจิตอยากจะคิดก็คิดตามตามต่อไปนี้ถ้าจิตเป็นสุขดีให้ลมทรงตัวมีความสบายไม่ต้องรีบนักอย่ารีบ ขณะหนึ่งที่ทำจะทำได้เท่าไรพอใจเท่านั้นจิตจะได้เป็นสุข <c oughs> พอจิตเริ่มเป็นสุขเราก็มาหาทางตัดอวัยภูมิกันเพื่อการจเจริญกรรมฐา,านเราต้องการอย่างเดียวอันดับแรกต้องการนะจริงต้องการนิพพานแต่ก่อนจะไปนิพพานอันดับแรกหาทางตัดอวัยภูมิก่อนขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆทั้งหมดที่ทำมาแล้ว จะไม่มีโอกาสให้ผลกับเราให้ทำวิธีตามนี้นะพอให้ใจเข้าให้ใจออกภาวนาตามจิตเป็นสุขให้จิตเป็นสุขซะก่อนพอจิตเป็นสุขเริ่มอารมณ์สบ,บายก็นั่งคิดถึงความเป็นจริงคิดว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกนี้มีใครบ้างไหมที่จะเป็นคนไม่ตาย เมื่อใครคนโดนแล้วก็จะทราบว่าคนที่ไม่ตายนนไม่มีท่าน้มีพระคุณใหญ่กับเราท่านก็ตายไปแล้วเยอะท่านที่มีอำนาจวาสนาใหญ่ท่านก็ตายไปแล้วนับไม่ถ้วนแล้วก็เราละ่ะเราก็ต้องตายเช่นเดียวกันก็คิดตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายแต่ถ้าก่อนจะตาย เราก็ต้องคิดว่าการตายแล้วมีอบายภูมิไปนี่ไปบาปเป็นปัจจัยเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเพลเพลสรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานความดีน้อยเป็นปัจจัยเกิดเป็นคนความดีดีขึ้นไปนิดหนึ่งเป็นปัจจัยเกิดเป็นเทวดาแล้พรหมถ้าความดีสูงสุดก็เป็นเหตุให้เกิดนิพพานปัจจัยกับเราไมเหตุ โรงกว่าวในเมื่อเราเกิดเป็นคนเราเราจะไม่ยอมย้อนลงนรกวิธีไม่ยอมรับผลที่บาปให้ผลมาแล้วที่บาปที่เราทําแล้วขึ้นชีวผลข้างหน้าจะเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก็ดีเป็นสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ด,เกกดีเราจะไม่ยอมให้มีสําหรับเราวิธีทํา ก็คือขั้นต้นนึกถึงว่าชีวิตนี้มันต้องตายสิก่อนร่างกายของเราในเมื่อท่านผู้มีทรงคุณมีอำนาจวาสนาบารมีไม่ได้นคนที่มีความดีสูงสุดกว่าเทวดาแล้วผมก็คือพระพุทธเจ้าท่านก็นิพพานพระอักษาพระอรหันตสาวกท่านหลายก็นิพพานหมดที่แล้วมันแล้วนะ พระบาเจพ้พระทิ่เจ้าวกว่อนอภพานพระเจ้าจักรพรรดิกสวรรคตพระราชาก็สวรรคตนับไม่ถ้วนก็รงความว่าเราก็ต้องตายเหมือนกันถ้าตายคราวนี้ถ้าความชั่วเข้าสิงจิตเราก็จะไปสู่อาบายภูมิเราไม่ยอมแน่วิธีไม่ยอมเลยทํำยังไงนึกถึงความตายก่อนรงความมาตื่นลืมตามานิดหนึงก็คิดไปเสมอ ว่าวันนี้เราอาจจะตายก็ได้คิดไว้ตามนี้ความจริงไปอย่างนั้นเพราะความตายไม่มีนิวิเครรมหมายเมื่อคิดถึงความตายแล้วจงอย่าทำใจเศร้าหมองคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาของกายเกิดเกิดแล้วก็ต้องตาย <c oughs> ต่อไปเมื่อเราจะต้องตายเราไม่ยอมไอบายบภูมิเราจะทำยังไง อันดับแรกเราก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีก่อนจะยอมรับนับถือต้องใช้ปัญญาพิจารณาดูว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็ดีหรือว่าพระอริยสงฆ์ก็ตาม ท่านดีคนที่เราจะเคารพไหมความดีของท่านอยู่ตรงไหนถ้าเราถามกันมันจะตอบกันยากก็ต้องไปดูความดีขั้นตนที่ป้องกันไม่คนลงนรกแต่ความจริงกันยอมรับนักถือพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีทั้งหมดแม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่งจิตเราคิดถึงอยู่ที่ภาวนาว่าพุทธโธนึกถึงพระพุทธเจ้า อย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าคนนึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวตายแล้วไปเกิดโนสวรรค์ไม่ชนับร้อยนับพันนับป็นโกดตามที่องค์ทรงตัดในเรื่องมัตตคุณลีเทพบุตรตอนนี้เรามานึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์นึกตามเขาว่าก็เหมือนนกแก้วั้งคุณทองก็ยังดีกว่า ยังมีสงไปสวรรค์ได้ตอนนี้เราจะเพื่อความมั่นใจของเราว่าเราจะยอมรับนัผีพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจและไม่เคลือบแคลงสงสัยในความดีทำยังไงก็ต้องดูศีลธรรมที่พระองค์ทรงจรัสแล้ะต้องทำให้ได้ด้วยตอนนี้ขอยย้ำว่าจิตใจให้นึกถึงพระพุทธเจาวว้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพ อนุสติเนี่ยตามนึกถึงไม่ต้องภาวนาก็ได้ตอนนี้พักภาวนาพักภาวนาจะทมให้ใจเขาออกรู้อยู่นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์พระพุทธเจา้าทนึกไปออกนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบก็ได้วัดไหนก็ได้ตามใจชอบหรือพระพุทธรูปที่บ่าเขาปัานาป้นขบปั้นไว้กลางแจ้งอยู่ตามรางาค้าก็ได้ชอบองค์ไหนใจจับองค์นั้นพอใช้ได้ สำหรับพระสงฆ์ชอบองค์ไหนจันนึกใจนึกถึงองค์นั้นก็พอแต่เมื่อจิตนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ไม่ต้องนึกถึงพระสงฆ์ถ้าจิตไปจับนึกถึงพระสงฆ์ก็ไปต้องนึกถึงพระตรูกจับอย่างใดอย่างหนึ่งให้ทรงตัวใช้ได้ต่อมาก็ดูพระธรรมและพระสินและธรรมที่องค์พระพุทธเจ้าทรงตัดรวมทั้งสินและธรรมร่วมกันก็คือสินห้ากับกำหนดสิทธิ อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต้องปฏิบัติให้ได้ทั้งสินห้าและกำหนดสิบควบกันต้องทําให้ได้ถ้าว่าท่านทําไม่ได้แสดงว่าท่านยังเป็นเหยื่อของอบัยภูมิการเจริญกรรมฐานของท่านไม่มีผลตามสมควรสินห้าแกำหนดสิบจะขอพูดร่วมกันหนึ่งทางกาย เราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ทรมานสัตว์แล้วก็สองร่างกายจะไม่ลักทรัพย์จะไม่คดโกงไม่ยื้อย่างเขาในทรัพย์สินต่างๆสามจะไม่นําร่างกายไปลักขโมยยื้อย่างทรัพย์สมบัติของคนอื่นแล้วก็สี่จะไม่ร่างกายไปดื่มโุราแล้วไม่ไรอันนี้ไม่ขอที่บายถ้าอยากจะทราบอนิสงส ไปดูหนังสือแนะ,ะนกำกรรมฐานแบบง่ายเขามีไปแล้วราคาไม่แพงไม่ีโฆษณาขายหนังสือราคาต่ำๆเล่มเล็กๆจะได้ไม่เพงสตังค์อริสนงเขาบอกไว้แล้วถ้าทางวาจาหนึ่งจะไม่พูดปดสองจะไม่พูดคำหยาบสามจะไม่พูดส่อเสียดยุโยงส,งส่งเสริมเขาแตกเรากัน แน่สี่จะไม่พูดวาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์แล้วก็ทางด้านจิตใจหนึ่งไม่อยากลักอยากคำโวยทรัพย์สินเขาบอกคนใดถ้าเราทางกายลงมือรักไม่ลงมือรักหรือลงมือไม่รักแล้วต่อมาทางจิตใจจะไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบทำ จะพอใจจะเพราะสมบัติที่เราหามาได้โดยชอบรมเท่านั้นนี่ทาเป็นธรรมะนะสองจะไม่พยบบายามจองล้างจองผลนันไข่ข้อนี้แสดงว่ายังโกรธอยู่ความโกรธยังมีแต่ความโกรธไม่ขังโกรธแล้วก็แล้วกันไปไม่จองล้างจองผลนันทางใจแล้วสี่มีความเห็นตรงตามที่พระเจ้าสอ,สอนคือไม่ฝืนคําสอนของพระเจ้า รวมความว่ากรรมบททั้งสิบใบการ,รวมร่วมกับสีนี่เป็นสี่ข้อเดีกันต้องรักษาให้ได้ขอยาติิธีหนึ่งวันหนึ่งจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทรมานสัตว์สองไม่ลักทรัพย์ไม่ยึดย่างทรัพย์ส,บสมบัติของใครแล้วก็สามแล้วก็แล้วก็สาม จะไม่พูดโมสาวาดเลีวเขาโทษนะมันจะผิดเนะ้องสามจะไม่พูดโมสาวาดเขาเขาโทษผิดไปแล้วแล้วก็สามจะไม่ยื้อย่งคนรักของบุคคลอื่นแล้วก็สี่จะไม่ดื่มสุราเมรัแล้วก็ห้าจะไม่พูดปดหก จะไม่พูดคำหยาบเจ็ดจะไม่พูดส่อเสียงอยเขาแตกกันแปดจะไม่พูดว่าจะ,ะไร้ประโยชน์เลี้ยวไหลเก้าจะไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครแล้วก็สิบไม่จองล้างจองหลายไขรโกรธจังโกรธถ้โกรธแล้วก็เลยกันสิบเอ็ดมีความเห็นถูกตามความที่พระเจ้าสอ,สอนเชื่อพระพุทธเจ้าที่เป็นสิบเอ็ดว่าเพิ่มสุราเข้ามา ที่เพิ่มกข้มาเพราะว่ามีอดีตท่านพระว่าท่านหนึ่งท่านถามว่ากำหนดสิบ,บของท่านไม่เห็นมีสุราแสดงกินเหล้าได้ดิยก็แปลกใจไม่เป็นไรเพื่อกันความสงสัยตามน,นั้นจึงเพิ่มสุราเข้ามารวมความมานักปฏิบัติกรรมฐา,านต้องปฏิบัติให้แนวแน่หนึ่งอันดับแรกรู้ลมให้ใจเข้าออก คือให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกขณะที่จะให้ใจเข้าให้ใจออกอยู่รู้พอจิตเริ่มสบายก็คิดถึงนิวรณ์ห้าประการว่าในขณะที่เราจะเรียนกรรมาฐานจะไม่ยอมนิวรณ์ห้าประการคือกิเลสหยาบทั้งห้าอย่างให้เข้ามาครอบงำจิตเพราะนิวรณ์ห้าอย่างนี้เป็นตัวตัด ความดีของเราคือจะทําให้เราเป็นคนไร้ปัญญาได้กนหนึ่งกรามฉันทะความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศในช่วงนี้จะไม่มีกับเราชัว่วคราสองความโกรธความยบบาทจองล้างจองหานจะไม่มีกับเราชัว่วคเราสามความง่วงในขณะที่เจริญภาวนาจะไม่มีกับเรา สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านนอกเรต้องนอกรอยจะไม่มีกับเราห้าการสงสัยในผลการปฏิบัติจะไม่มีกับเราต้องตั้งจิตให้ตรงตามนี้มันก็จะแพร่กันบ้างเป็นของธรรมดาเผลอบ้างนิวรณ์ขาครอบงามบ้างถ้านิวรณ์ขาครอบงามจิตฟุ้งซ่านมากเกินไปพอรู้ตัวก็เริ่มสะทัดตั้งต้นใหม่ มันเป็นของธรรมดาที่คนกําลังฝึกต้องพลาดแล้วต่อมาก็รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกการตั้งใจรู้ลมเข้าลมออกนี่เป็นการกําจัดนิวรณ์โชคคราวถ้าไม่จิตสงบหลังจากนั้นถ้าต้องการขบณา,าก็ภาวนาควบด้วยขบณา,าที่จะแนะนําก็คือพุทโธอย่างอื่นก็ได้ไม่จํากัด ท่านพในใดพนนายอย่างอื่นคล่องมาแล้วกว็แล้วกันไปไม่ต้องเปลี่ยนถ้าไม่เคยใช้คำนาว่าพุโทโธก็ง่ายะก็สั้นให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโธพอจิตเป็นสุขก็หาทางป้องกันอบายภูมิต่อไปขนาดนึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย จะตายเมื่อไรถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเราพร้อมยอมตายแต่จะยอมตายอยู่กับบุญไม่จอมไม่ใช่ยอมตายอยู่กับบาปบุญก็คือหนึ่งยอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระธรรมคำสอนสอนพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระอริยสฆ์ ถ้าเราไม่รู้จัพจกพระพุทธเจ้าก็ยึดพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งวัดใดวัดหนึ่งที่ใดที่หนึ่งก็ได้เท่าที่เราชอบจับภาพไว้เวลาภาวนาหรือว่าต้องการประสงค์ชอบใจประสงค์องค์ใดองค์หนึ่งคนนึกถึงประสงค์องค์นั้นก็ได้เวลานึกถึงพระพุทธขขรูปก็ไม่ต้องนึกถึงพระสงค์จิตจะฟุ้งซ่านถ้ามันนึกเขานึกถึงพระสงค์ก็ม่ต้องไม่ต้องนึกถึงพระพุทธรูป เพราะถ้าใหม่ๆเป็นนึกตัวสองอย่างจิตจะพุ่งส่ายแต่ว่าถ้าบังเอิญจิตนึกถึงพร้อมกันได้จิตไม่พุ่งส่ายก็ทาได้เหมือนกันดีเหมือนกันหลังจากนั้นกยกกําแพงกันอวัยภูมือนหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พุดผิดในการสี่ไม่ดื่มสุราดมรัย แล้วก็ห้าไม่พูดบทหกไม่พูดคำหยาบเจ็ดไม่พูดวาจาส่อเสียดเพื่อเจอเแลวไหลขอโทษไม่พูดวาจาส่อเสียดยโยงส,งส่งเสริมก็แตกเล่ากันเน็้าแปดไม่พูดวาจาไร้ประโยชน์เพื่อเจอิแล้วไหลเก้าไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครแล้วก็สิบ ไม่จองล้างจองผานไขยังมีความโกรธแต่ความโกรธไม่รุนแรงนักและไม่จองเวรจองผานไขแล้วก็สิบเอด็ดมีความเห็นตรงตามที่พระเจ้าทรงสอนยอมรับนับถือของท่านในความเต็มใจหลังจากนั้นก็ควบคุมกำลังใจคิดว่าการเกิดในมนุษย์โลกก็ดีในเทวโลกก็ดีในพรหมโลกก็ดีไม่มีความสุข ความสุขที่จะมีจริงๆก็คือนิพพานเราต้องการพระนิพพานนี่เหลือเวลาจะพูดอีกสองนาทีก็ขอเรียงลำดับอนุสติ <c oughs> ที่พูดมาดังทั้งหมดท่านเรียกว่าอนุสติคือตามนึกถึง <c oughs> อนุสติจริงๆไม่แต่ทรงสมาธิแนบแน่นทำจิตคิดถึงใช้ได้อนุสติขั้นแรกก็คือมรณาปานุสติรู้ลมไม่ใจเข้าออก นนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสตนนิตอนนึกถึงพระธรรมเป็นธรรมานุสติตอนนึกถึงพระอริยสงฆ์เป็นสังขานุสติตอนนึกถึงความตายเป็นมรณานุสติตอนนึกถึงกรรมบทสิบเป็นศีลานุสติและตอนนึกถึงนิพพานเป็นอุปสมานุสติรวงคำว,ว่าอนุสตินิบรรดาท่านพุทธบริษัท การปฏิบัติจริงๆไม่ต้องเคร่งเครียดในการเจริญสมาธิการเจริญสมาธิขวบรรดาทางพุทธบริษัทจะนั่งแบบไหนจะนอนแบบไหนยืนแบบไหนเดินแบบไหนก็ได้ใ <c oughs> <c oughs> นเบองการหนึ่งสมาธิเอาแค่พอจิตเป็นสุขรูล้ลมให้ใจเข้าออกก็รู้คำบรราพอจิตเป็นสุขในเมื่อจิตเป็นสุขแล้ว ริมสบายก็หวยกลับไปจับอนามรณา,านุติกรรมฐานนึกถึงความตายแล้วก็น,นึกถึงพระพุทธาตาตุสติธรรมานุติสังขารุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ตอนนั้นไปก็ไปนั่งไล่เบียรกับบทสิบว่าสิข้าบทสิบประการนี้สิบเอ็ดนะหลวงกสินด้วยไปสิบเอด็ดแต่ปฏิบัติจริงๆมีสิบ <c oughs> ทั้งสิบรการนี้ระบบพร่องข้อไหนบ้าง ข้อไหนที่ทำไม่ได้ข้อนั้นต้องทำให้ได้วันนี้ทำไม่ได้ครบพรุ่งนี้ต้องทำให้ได้ครบถ้าวันพรุ่งนี้ยังทำไม่ได้ครบวันมะรืนต้องทำให้ได้ครบกลงความว่าจะต้องพยายามทำให้ครบให้ได้เอาราบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายและประโยชน์ข่าวาจอวันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไรก็ไม่รู้วันที่สีดที่สิบสอง จำไม่ได้ไมิถุนาย,ยน2531ตรงกับวันแรม13ค่ำเดือน7จ็เอางี้ก็แล้วกันนะเป็นวันแนะน,นำซึ่งกันและกันแต่คำแนะนำน,น,น,นี้อาจจะอยู่นานแสนนานตอนนี้ไปก็หมดเวลาและบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านขอทุกท่านจะมีแต่ความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ูนผลผลาาถนาสิ่งใดค่อยได้สิ่งนั้นสมความพัฒนาจงทุกประการ